อ่ะดูการ์ตูนกันหน่อยครับ การ์ตูนนายกฟันน้ำนมโดยบัญชาคามิน เป็นการ์ตูนภาพเดียว เล่าครบ ภาพคนสองกลุ่มที่มีรั้วไม้ง่ายๆกั้นอยู่ อีกตัวหนึ่งใส่ชุดสีชมพู ซึ่งเป็นชุดที่ใส่ไปเที่ยวกัมพูชาไหมอันนี้นุ่งกางเกงไม่ใช่ ยืนอยู่หน้ากองกำลังทหารแล้วตะโกนว่าปิดด่านตัดเน็ตตัดไฟให้หมด อีกคู่หนึ่งเป็นพ่อลูก ไอ้ตัวลูกผูกเน็กไทแดง ทำไงดีพ่อ ลูกน้องเรามันทรยศไปเข้ากับฝ่ายโน้นแล้ว <laughs> การ์ตูนเนี้ย ส่งสัญญาณให้รู้ว่า อีชุดชมพูนั้น กับไอ้สองคนนี้ มันเคยมีเยื่อใยด้วยกันมาก่อน มันมีผลประโยชน์ร่วมกันมาก่อน มันเพิ่งจะมาแก่นแตรดเอาตอนนี้แหละ ในเวลาที่คลิปมันถูกเปิดโปง ท่านผู้ชมต้องตั้งหลักให้ดีนะ เพราะขณะนี้อีนางชุดชมพูนั้น กำลังเล่นบทเหยื่อผู้ถูกกระทำ ถูกดักอัดเสียงและถูกปล่อยออกมา คลิปจะมาอย่างไรจะปล่อยอย่างมีมารยาทหรือไม่มีนั้นเรื่องหนึ่ง วิพากษ์วิจารณ์กันได้ แต่สิ่งที่พวกมึงคุยกันในคลิป คือความเสียหาย ของประเทศชาติ การถูกอัดเสียงและถูกปล่อยคลิปตำหนิไปประณามไป เป็นความรับผิดชอบของฮุนเซน แต่ไม่ได้แปลว่าความรับผิดชอบ ของแพทองธารชินวัตรจะหมดไปเพียงเพราะรับบทเป็นเหยื่อ ขออนุญาตใช้จิตวิญญาณของอาภาพรพูดว่าอีห่า ตอแหล ความรับผิดชอบของฮุนเซนมี ผิดมารยาท เล่นวิธีสกปรก แต่ไม่ได้แปลว่าความรับผิดชอบของแพทองธารจะจบลงที่บทของเหยื่อ ไปคุยกับเขาอย่างนั้นได้ยังไง มีผู้นำประเทศไหนในโลกนี้ ใช้วิธีแบบนี้ ใช้โทรศัพท์ส่วนตัว คุยหาโทรหาผู้นำอีกประเทศหนึ่ง แล้วด่าทหารตัวเอง แล้วบอกว่าต้องการอะไรให้บอกมา นี่คือการเจรจาที่บัดซบที่สุด นี่คือความขัดแย้งระหว่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับ บูรณภาพแห่งดินแดน อธิปไตย ไม่ใช่การกระทบกระทั่งกันส่วนตัวของคนสองตระกูล ที่จะโทรไปเคลียร์กันเป็นการส่วนตัวได้ แล้วก็โง่ปานใด ไม่มีล่ามของตัวเอง โง่ปานใดในทุกๆคำพูดที่พูดไปอย่างนั้นแล้วมาฉอเลาะพลิกสถานการณ์ว่าเป็นแท็กติก ทำตัวเหมือนลูกหมาลูกแมวคลอเคลียอยู่ปลายส้นตีนของฮุนเซน นี่คือความสง่างามของผู้นำประเทศอย่างนั้นเหรอ